สวัสดีครับ พบกับช่อง First X สำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงปัญหาหลักที่เกิดสำหรับทุกคนในประเทศไทยครับ นั่นก็คือปัญหาระหว่างคนรวยกับคนจน เพราะว่าในสังคมแห่งความเหลื่อมล้ำนี้ คนรวยมักจะได้สิทธิ์อะไรที่มากกว่าคนจนอยู่แล้วนะครับ เป็นสังคมที่เอื้อประโยชน์ให้กับคนรวยอยู่แล้ว ในคลิปวิดีโอนี้จะมาอธิบายว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้คนรวยได้เปรียบกับคนจนครับ ปัจจัยที่ 1 คือเรื่องของการศึกษาครับ คนรวยมักจะให้ลูกหลานเรียนในโรงเรียนดีๆ เรียนในโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ถ้าอย่างในพวกโรงเรียนรัฐบาลที่มีชื่อเสียง ก็สามารถบริจาคตังบริจาคเงินจำนวนมาก เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับโรงเรียน และก็สามารถนำเด็กที่เป็นลูกหลานของตัวเองครับ เข้าไปเรียนในโรงเรียนรัฐที่มีชื่อเสียงได้ เพราะว่าเนื่องจากว่าก็ใช้ตังค์นะครับผมในการแบบว่าใต้โต๊ะมั่งหรือเงื่อนไขพิเศษบ้าง หรือโรงเรียนเอกชน เพราะโรงเรียนเอกชนเนี่ยนะครับ มันเป็นโรงเรียนที่มีค่าเทอมแพงอยู่แล้ว คนรวยนะครับไม่มีปัญหาในเรื่องของค่าเทอมของโรงเรียนเอกชนหรอก และโรงเรียนเอกชนก็จะมีคุณภาพของครูอาจารย์ที่ดีกว่าโรงเรียนรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับ คนรวยก็สามารถให้ลูกหลานของตัวเองเรียนในโรงเรียนนานาชาติ หรือโรงเรียนอินเตอร์ด้วยนั่นเองครับผม เพราะว่าโรงเรียนนานาชาติ หรือโรงเรียนอินเตอร์นะครับผมเป็นโรงเรียนที่มีการเรียนการสอนจากต่างประเทศอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงนั่นเองครับผม และก็จะเป็นพวกนักเรียนที่เรียนในกลุ่มของโรงเรียนนานาชาติเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสังคมคนรวย นอกจากนี้นะครับ คนรวยก็สามารถส่งลูกหลานของตัวเองไปเรียนในต่างประเทศได้นะครับ ในประเทศที่มีพวกค่าใช้จ่ายสูงๆค่าครองชีพสูงๆ เพราะว่าก็มองว่าการศึกษาในต่างประเทศนะครับ มีคุณภาพของระบบการศึกษาที่ดีกว่าประเทศไทยนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของคนจนก็ไม่มีทางเลือกอะไรเลย นอกจากการเรียนในโรงเรียนตามชุมชน โรงเรียนรัฐที่รัฐสนับสนุนให้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ โรงเรียนพวกนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่องของการศึกษา เพราะว่าเด็กพวกนี้นะครับผมก็จะไม่ค่อยเห็นความสำคัญของการเรียน เนื่องจากบ้านไม่ค่อยมีตังค์ต้องช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน ต้องช่วยธุรกิจของที่บ้านนะครับ ต้องแบ่งเวลาในการเรียนในการทำการบ้าน เพื่อแบบว่าทำงานหาเงิน หารายได้พิเศษเพิ่มเติม เพราะว่ากลุ่มคนพวกนี้นะครับผมมันก็แค่ค่าเทอมอะครับผมค่าเล่าเรียนก็ไม่เพียงพอแล้วไหนจะค่าอาหารอีก ค่าดำรงชีวิตอะไรอีกนะครับผมคือ คือเรียนอย่างเดียวอะครับมันก็ไม่ได้ต้องไปหางานข้างนอกเสริมผลปรากฏว่าถ้าแบ่งเวลาระหว่างการเรียนกับการแบบว่าหารายได้ไม่ดีนะครับผมก็ทำให้เด็กนักเรียนนะครับหลุดออกจากระบบการศึกษาเพราะว่าระบบการศึกษานะครับผมมันก็เหมือนแบบว่าสักแต่ให้เราเรียนอย่างเดียวนะครับมีความรู้อย่างเดียวแต่ไม่ค่อยได้สอนในเรื่องของทักษะการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นนะครับผมเด็กนักเรียนจำนวนมากก็มองว่าการศึกษามันไม่มีความสำคัญเพราะนั้นก็ลาออกจากโรงเรียนไปทำธุรกิจช่วยธุรกิจของครอบครัวค้าขายหารายได้ดีกว่าที่ต้องมาเรียนในโรงเรียนนั่นเองครับนั่นเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กนักเรียนที่แบบว่าขาดโอกาสทางด้านการเงินนะครับผมถึงหลุดจากการศึกษาไทยอย่างง่ายดายนั่นเองครับผม เข้าถึงการศึกษาให้กับคนทุกระดับชั้น ช่อง First Learning สามารถค้นหาได้จากใน YouTube ครับ ต่อมานะครับจะมาพูดถึงหัวข้อที่2นะครับก็คือเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลการรักษาพยาบาลนั่นเอง สำหรับคนรวยนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชน คนรวยก็จะมีตังค์จำนวนมากๆสามารถบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลได้การบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลนะครับมีข้อดีคือมันสามารถลดหย่อนภาษีได้คนรวยก็เนื่องจากว่าระบบการเก็บภาษีก็ถ้าคนรายได้น้อยก็เก็บภาษีน้อยๆคนรายได้เยอะก็เก็บภาษีเยอะเพราะนั้น ถ้า ในเมื่อคนรวยต้องจ่ายภาษีเยอะๆแต่มันก็จะมีข้อกฎหมายที่บอกมาว่าถ้าบริจาคเงินให้กับพวกโรงพยาบาลหรือองค์กรการกุศลน่ะมันสามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับคนรวยก็บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลอาจเป็นเพราะแบบว่าเห็นใจโรงพยาบาลบ้างหรืออาจจะเป็นเพราะลดหย่อนภาษีบ้างแต่ข้อดีของการที่คนรวย บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลนอกจากจะลดหย่อนภาษีได้มันจะได้สิทธิพิเศษในเรื่องของการรักษาพยาบาลด้วยนะครับหมายความว่า เอาง่ายๆนะครับผมรู้จักแบบลูกค้า VIP ไหมครับผมลูกค้า VIP คือลูกค้าที่ได้รับการบริการเป็นพิเศษนะครับผมเนื่องจากจ่ายเงินเยอะกว่าในระบบของโรงพยาบาลก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ คนรวยที่บริจาคให้กับโรงพยาบาลมากๆก็จะมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึง การรักษาของหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้มากกว่าคนที่ไม่มีตังค์นั่นเองเพราะว่าหมอที่มีความเชี่ยวชาญนั้นนะครับผมก็ต้องแบบว่าใช้เงินในการวิจัยในการศึกษาจำนวนมากนะครับเพราะนั้นก็ คนรวยก็จะมีสิทธิ์เข้าถึงแพทย์เฉพาะทางที่มีความเก่งมีความเชี่ยวชาญได้มากกว่าคนจนนั่นเองครับผมนอกจากนี้นะครับผมการรักษาพยาบาลเนี่ยนะครับในเมื่อมันเป็นคนรวยแล้วก็ได้สิทธิพิเศษในการเช่นได้รักษา พยาบาลก่อนคนอื่นก็คือแบบว่าพอคนรวยแบบว่ามีอาการไม่สบายเกิดขึ้นก็จะสามารถรัดคิวนะครับผมคือแบบว่ารัดคิวตามความสำคัญเพราะเขามองว่า จากโรงพยาบาลก็มองว่าลูกค้าคนนี้มีความสำคัญเพราะว่าเขาบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลนะได้สร้างประโยชน์ให้กับพยาบาลนะดังนั้นเขาควรจะได้รับสิทธิพิเศษก่อนคนอื่นเพราะนั้นก็แปลว่าพอคนรวยไม่สบายก็สามารถรัดคิวนะครับผมรัดคิวผู้ป่วยคนอื่นเพื่อไปรักษาให้กับหมอผู้เชี่ยวชาญคือมีสิทธิพิเศษในเรื่องของการบริการต่างๆนะครับผมแล้วก็การรักษาพยาบาลคุณภาพในการรักษาได้ดีกว่าคนจนหรือคนกลุ่มอื่นๆนั่นเองครับผม สำหรับคนจนนะครับผมก็ได้รับสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลเหมือนกันนะครับโดยใช้สิทธิที่รัฐบาลกำหนดให้ยกตัวอย่างเช่นสิทธิ30 บาทรักษาทุกโรคหรือสิทธิประกันสังคมที่รัฐบาลสนับสนุนให้นั่นเองครับซึ่งในการเข้ารักษานั้นนะครับก็รักษาในโรงพยาบาลรัฐบาลที่รัฐบาลกำหนดให้ซึ่งโรงพยาบาลนั้นนะครับก็จะมีการแบบว่ารอคิวที่นานมากนะครับกว่าที่จะได้รับการรักษาพยาบาลกว่าที่จะได้เข้าถึงการรักษาพยาบาลนะครับผมก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับเมื่อเทียบกับคนรวยสามารถส่งตรงไปหาหมอผู้เชี่ยวชาญได้ทันทีครับ
เฟิร์สเอ็กซ์ รับสอนพิเศษคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทุกระดับชั้น ทั้งแบบตัวต่อตัวและแบบกลุ่ม ติดต่อสอบถามได้ตามคอนแทคด้านล่างนี้เลยครับ
อย่างที่3นะครับผมก็คือเรื่องของข้อกฎหมายนั่นเอง สำหรับคนรวยนะครับผมก็ บอกได้เลยว่าอำนาจของเงินมีอำนาจมากกว่ากฎหมายเพราะว่าถึงแม้ว่ากฎหมายจะบอกว่า กฎหมายสมมุติว่าบอกมีโทษจำคุกหรือปรับอะไรประมาณนี้คนรวยก็มีตังค์สำหรับการจ่ายค่าปรับเมื่อทำผิดกฎหมายอยู่แล้วคือแบบว่าวางเงินไปก็ไม่ต้องติดคุกละในขณะที่คนจนเมื่อไม่มีตังค์จ่ายก็ต้องติดคุกตามระเบียบของกฎหมาย นอกจากนี้นะครับผมคนรวยก็สามารถ ทำให้เรื่องของกฎหมายจากผิดเป็นถูกได้เพราะเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะครับผมก็จะมีในเรื่องของใต้โต๊ะนะครับการยัดตังต่างๆนะครับผมถ้าเรามีเงินมากพอนะครับผมเราก็สามารถฟอกตัวให้จากตอนแรกที่เป็นผู้ต้องหา ทำให้เราสามารถกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ได้โดยใช้ตังค์นั่นเองครับ ส่วนคนจนนะครับผมก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงอะไรก็ตกเป็นจำเลยต่อไปครับ นอกจากนี้นะครับ คนรวยก็สามารถ จ้างทนายความที่เก่งๆได้ในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆ ที่ทำให้จากเดิมที่ตัวเองผิด ให้ตัวเองนั้นเป็นถูกได้นะครับ ส่วนคนจนนั้นไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงที่จะสามารถพูดอะไรได้นั่นเองครับ และนี่ก็คือคลิปวิดีโอแสดงการเปรียบเทียบระหว่างคนรวยกับคนจนในปัจจัยต่างๆ โดยยกตัวอย่างทั้งหมด 3 ด้าน ด้านแรกคือด้านการศึกษา ด้านที่ 2 คือด้านการรักษาพยาบาล และด้านที่ 3 คือกฎหมาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ